สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะผมช่างแบงค์ First Cut Barbershop นะครับผม ถ้าใครเข้ามาครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง First Cut กันด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมโอเคครับผมวันนี้นะครับผมมาตอบคอมเมนต์พี่คนหนึ่งนะผมชื่อพี่รามมาศูนย์หรือเปล่าถ้าผมอ่านไม่ผิดนะก็คือชื่อรามนะครับผมรออามอรามแล้วก็ศูนย์นะผมน่าจะอ่านว่ารามมาศูนย์ นะครับผม ก็คือพี่เขาถามนะผมว่าจัดไฟในร้านภายในร้านผมเนี่ยทำยังไงแชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยอะไรประมาณนี้นะผมก็เป็นคอนเทนต์ที่ดีนะผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะผมวิธีการจัดไฟร้านตัดผมให้ชมให้ดูกัน แล้วก็เป็นเทคนิคดีๆสำหรับช่างใหม่หรือว่าช่างมืออาชีพนะผมเผื่อเอาความรู้นี้ไปต่อยอดได้อีกนะครับผมจากที่ผมเคยไปศึกษามานะผมวิธีการจัดไฟในร้านตัดผมเนี่ยก็จะมีข้างบนนะครับผมด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังอะไรประมาณนี้นะสภาพ ภายในร้านเราบางทีมันไม่อำนวยความสะดวก จึงไม่สามารถติดตั้งได้นะผมแต่ผมจะบอกวิธีคร่าวๆว่ามันทำยังไงถึงจะออกมาสวยหรือว่าออกมาสบายตา เวลากลางคืนเนี่ยให้มองเห็นทุกทิศนะครับผมให้มองเห็นทุกทิศทุกทิศทางบนหัวลูกค้าเนี่ยให้มองเห็นแบบชัดเจนนะผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปดูกันว่าวิธีจัดไฟนั้นจัดยังไงนะผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมในส่วนของไฟตัวแรกนะก็คือไฟเพดานนะครับผมไฟเพดานเนี่ยผมจะใช้เป็นไฟ หลอดกลมๆนะครับผมหรือว่าถ้าใครจะใช้เป็นหลอดยาวก็ได้นะผมอันนี้ผมใช้ ในการตกแต่งร้านนะครับ มันก็จะมีความแบบสวยงามไปอีกแบบหนึ่งของมันนะผมก็ประมาณนี้นะผมไฟข้างบนผม มีประมาณทั้งหมด9ดวงนะครับผมมีไฟทั้งหมดประมาณ9ดวงนะครับผม แค่โคมไฟอันแรกนะครับผมแล้วก็โคมไฟอันที่2นะผมก็มี9ดวงเหมือนกันนะครับผม ผมจะใช้2โคมไฟนะครับผมข้างบนในส่วนของข้างบนนะครับและต่อมาในส่วนของ ด้านหน้านะผมหรือว่าบนหัวลูกค้าเนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัวไฟยาว2ดวงนะผมอันนี้ก็แล้วแต่ความสว่าง อันนี้แล้วแต่ความชอบ หรือว่า <laughs> อันนี้แล้วแต่ใครชอบความสว่างประมาณไหนนะผมแต่ผมชอบสว่างประมาณนี้นะครับผมก็โอเคนะผมไฟอยู่ข้างบนก็จะประมาณนี้นะแล้วผมก็มีสปอตไลท์นะผมคือ3ดวงตรงนี้นะผมก็เอาไว้ แต่งภายในร้านนะผมเพื่อให้ ร้านเราดูมีความ มีไฮไลท์มีไฟขึ้นมานะผมมีไฟให้มันดูไม้ของเราให้มันดูเด่นอันนี้คือวิธีการแต่งร้านของผมนะผมเหมือนยิงไฟสปอตไลท์นะผมตามห้างตามอะไรอย่างนี้นะผม ก็จะใช้ไฟแบบประมาณนี้นะผมในส่วนของข้างบนนะครับผมพอด้านหน้านะผมด้านหน้าผมก็จะมีไฟตัวนี้นะผมตัวนี้ไว้ตัวหนึ่งนะผมไว้ส่องด้านหน้านะครับผม คนละกระจกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งประมาณนี้นะครับผม ไฟด้านหน้านี้สำคัญนะครับผม ไฟตรงนี้สำคัญมากถ้าเราไม่มีไฟตรงนี้จะทำให้หน้าเรามืดนะครับผมทำให้หน้าลูกค้ามืดอีกตัวหนึ่งนะผมก็คือไฟด้านข้างนะครับผม ด้านข้างเนี่ย จริงๆแล้วเราควรที่จะติดเฉียงด้านข้างมาใส่อย่างนี้ด้วยนะผมแต่โดยรวมแล้วร้านของผมเนี่ยมันไม่มี กำแพงหรือว่าเป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะผมถ้ามีห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆหรือว่าใครร้านใครเนี่ยเป็น สี่เหลี่ยมเล็กๆนะผมให้ติดไฟสปอตไลท์นะผมยิงมาด้านข้างทุกสี่มุมเลยมันจะทำให้ร้านเรานะผมมองเห็น หรือว่าตอนที่พระอาทิตย์ตกเนี่ยมันจะสามารถมองเห็นได้รอบหัวลูกค้าเลยแล้วก็ทำงานสะดวกสบายยิ่งขึ้นอีกอันนึงที่ต้องใช้ก็คือตัวนี้หรือว่าถ้าใครไม่มี หรือว่าถ้าใครติดด้านข้างไม่ได้นะครับผมติดไฟด้านข้างไม่ได้ก็ให้เอาขาตั้งพวกไฟตั้งกล้องที่มีขาตั้งนะผมส่องมาด้านข้างก็จะทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะผมแต่โดยรวมแล้วของผมใช้ไฟด้านบนนะครับผมมีโคมที่ร้านผมเนี่ยมีโคมไฟอยู่2อันนะครับผมก็ใช้อีกอันนึงในการส่องสว่างลงมานะผมให้เห็นฝั่งนี้นะครับผมอีกฝั่งนึงนะผมก็จะเป็นฝั่งของหน้าร้านไฟหน้าร้านก็จะช่วย มองเห็นฝั่งนี้นะครับผมถ้าใครมีแค่ข้างบนอย่างเดียวนะครับผมมันก็จะ ทำให้ขอบตาเราเนี่ยดำนะครับผมพอมีข้างหน้ามาช่วยมันก็จะทำให้ดูดีมากยิ่งขึ้นถ้ามีด้านหลังก็จะทำงาน ง่ายมากขึ้นนะผมไม่ว่าจะเป็นด้านหลังเราด้านข้างนะครับผมสองข้างเลยถ้าติดไฟรอบทิศได้ก็ยิ่งดีนะจะทำให้ร้านเราเนี่ยทำงานสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ไม่ปวดตานะผมก็จะไม่มีเงานะผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการจัดไฟร้านนะครับ โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการจัดไฟในร้านนะครับผมก็มีเทคนิคความรู้อันนี้คือประสบการณ์ของผมนะผมจากตัวผมแล้วก็บวกกับที่ผมเคยไปศึกษามาว่าไฟตัดผมไฟร้านตัดผมเนี่ยเขาต้องติดมุมไหนอะไรยังไงบ้างนะผมก็จะประมาณนี้เป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะผมมาแชร์เผื่อได้นำไปใช้กันในร้านตัดผมหรือว่าในอาชีพตัดผมนะผมก็ถ้าใครเข้ามาครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมฝากช่องน้อยๆนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของใครหลายๆคนด้วยส่วนวันนี้นะครับผมช่างแบงค์ firstcut นะครับผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ